สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ช่างมอสโมบายนะครับ ก็วันนี้ผมมาแกะพัสดุนะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมานะครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ จะส่งเครื่องมานะครับ มาซ่อมมาปลดล็อกรายเดือนนะครับ หรือว่าปลดรหัสหน้าจอต่างๆนะครับ ก็ส่งเครื่องมาได้นะครับ เรารับซ่อมนะครับ ทุกรุ่นทุกอาการนะครับ เช็คให้ฟรีทุกรุ่นนะนะครับ ทุกอาการเลยนะครับ ทั้งตกน้ำตกแตกเปิดไม่ติดต่างๆนะครับ เช็คฟรีทุกอาการไม่คิดค่าบริการในการเช็คอาการเสียนะครับ ก็ถ้าไม่ทำก็ยินดีนะครับ จะนะครับ ยินดีนะครับ ที่ลูกค้าส่งเครื่องมาหรือนะครับนำมาทำนะครับ เราไม่คิดค่าบริการนะครับ ถ้าให้ลูกลูกค้าต้องการที่จะเช็คนะครับ เช็คว่าราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็เสนอราคาลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าไม่โอเคก็ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ก็ทางเพจเรานะครับ ก็เปิดร้านทำอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่นะครับภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ มาตาม location นะครับ พิกัดใน Google นะครับ พิมพ์มอสมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็ลูกค้านะครับสามารถส่งเครื่องมาถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกที่จะนำเครื่องมาให้ด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถนะครับ ส่งพัสดุมาทางเพจเรามีเครดิตนะครับ ส่งงานนะครับอยู่ในเพจนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube นี้นะครับมอสโมบายภูเก็ตนะครับก็ลูกค้าส่งเครื่องมานะครับนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ จะสอบถามราคาคร่าวๆก็สามารถสอบถามได้ในเรื่องลูกค้าต้องการที่จะปลดล็อกรายเดือนนะครับ ปลดล็อกรหัสนะครับ ลืมรหัสหน้าจอต่างๆนะครับ ก็นำมาถามได้ส่งรูปนะครับ รูปเครื่องมาหรือว่านะครับ แจ้งรุ่นมานะครับ ทางเราก็จะแจ้งราคาให้ให้ลูกค้านะครับ ก็ถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ หรือเฟซส่วนตัวคมกิจแจ้งจบนะครับ ก็ลูกค้าฝากไว้ด้วยนะครับสองเครื่องนี้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งปลดรายเดือนนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าให้มาเช็คนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปส่งงานอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็เพจมอสโมบายภูเก็ตไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ